ป่าฮาลาบาลา แค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว ผมเคยได้ยินเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับที่นี่ เรื่องคนหายเข้าไป แล้วก็ไม่กลับออกมา ตลอดกาล ผมเป็นนักสำรวจ ผมไม่เชื่อเรื่องผีสาง จนกระทั่งผมตัดสินใจเข้าไปในป่าแห่งนั้นด้วยตัวเอง ผมเข้าไปพร้อมกับทีมงานอีกสามคน เราตั้งใจจะพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องงมงาย วันแรกทุกอย่างปกติดี เราเดินสำรวจเก็บข้อมูล ถ่ายรูป แต่พอเข้าวันที่สอง สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น เสียงแปลกๆดังมาจากรอบทิศทาง เหมือนมีใครกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลา พวกมึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะ ผมถาม ได้ยินเหมือนเสียงเรียกชื่อ หนึ่งในทีมงานตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คืนนั้นคนแรกก็หายไป เขาออกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึก แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย เราออกตามหาจนทั่ว แต่ก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอย วันที่สาม คนที่สองหายไปแบบเดียวกันเป๊ะ คราวนี้เราเริ่มกลัวกันจริงๆ เราตัดสินใจจะออกจากป่า แต่ก็สายเกินไปแล้ว ทางที่เราเดินเข้ามา มันหายไป นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ผมตะโกนด้วยความสิ้นหวัง ตอนนี้เหลือแค่ผมกับเพื่อนอีกคน เราเดินวนอยู่ในป่า เหมือนถูกขังอยู่ในเขาวงกต ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายเพื่อนผมก็หายไป ผมอยู่คนเดียวในป่าฮาลาบาลา ผมไม่รู้ว่าผมจะออกไปได้ยังไง ผมไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอผมอยู่ แต่ผมรู้ว่า ผมอาจจะเป็นคนต่อไป ที่หายไป ตลอดกาล